สวัสดีครับทุกๆท่านก่อนจะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับวันนี้มีบอนสีมาจัดโปรให้ทุกท่านนั้นไปเลี้ยงต่อนะครับวันนี้นะครับผมจะหยิบยกข้ามกำแพงมาฝั่งนี้นะครับผมเนาะ มาจัดโปรสัก สี่ห้า กระถางนะครับวันนี้ สำหรับการจัดโปรครั้งนี้นะครับผมอาจจะจัดส่ง ช่วงไปรษณีย์เปิดนะครับผมทุกท่านเนื่องจากช่วงนี้ อ่า ใกล้ ช่วงปีใหม่นะครับผมทุกท่านก็เลย อาจจะติดวันหยุดนะครับผมวันนี้นะครับเป็นโปรฟรีค่าจัดส่งนะครับผมจะทำการหักค่าส่งออกให้เหลือ อ่าแต่ราคาต้นไม้ที่แท้จริงนะครับผมเพื่อเป็นการคืนกำไรให้ลูกค้านะครับผมทุกท่านวันนี้นะครับผมมาเริ่มต้นกันที่กระถางนี้นะครับผมเป็นบอนสีบุพเพสันนิวาสนะครับผมทุกท่านปกติกระถางนี้ผมจะขายอยู่ที่สามร้อยเจ็ดสิบนะครับผมแต่วันนี้นะครับผมมาจัดโปรให้ก็อยู่ที่รับบอนสีบุพเพสันนิวาสกระถางนี่เอาไปอยู่ที่สามร้อยนะครับผมทุกท่านได้หลายต้นอยู่เด้อครับผมนี่ครับสี่ห้าต้นนะครับผมทุกท่านคุ้มมากๆนะครับผมทุกท่าน ราคาโปรนะครับผม ปกติสามร้อยเจ็ดสิบถึงสี่ร้อยนะครับผมทุกท่าน นี่เป็นกอ ใหญ่แล้วเด้ครับผมทุกท่านนี่ครับลายสวยแล้วนะครับอ่ะกอที่สองมาเบิ่งกันนะครับผมเนาะ กอที่สองมาอยู่ที่บอนสีกวนอิมนะครับผมกระถางนี่นะครับผมมีหลายต้นเด้อครับผมสิบกว่าต้นมีหน่อแทงขึ้นเรื่อยๆนะครับเกือบยี่สิบต้นเลยนะครับผมทุกท่านกระถางนี้ ปกติขายอยู่ที่หกร้อยนะครับผมทุกท่านอันนี้เอาไปห้าร้อยถ้วนนะครับผม อ่าใครทักมาก่อนได้ก่อนเด้อครับผมนี่ครับ นี่สวยนะครับผม สำหรับคนที่เป็นลูกค้านะครับผมทุกท่านไม่ว่าท่าน จะซื้อกระถางเดียวหรือว่าหลายกระถางก็ช่างนะครับผมทุกท่าน จะมีการจับฉลากนะครับผมช่วงปีใหม่นะครับผมใครที่ เป็นลูกค้าผมนะครับ จะทำการสุ่มจับฉลากนะครับผมเนาะเป็นรายชื่อนะครับจะได้ เป็นบอนสีนะครับผมเนาะเป็นฟอร์มกอนะครับผมเนาะเดี๋ยวให้ดูอีกทีนึงว่าจะเอากระถางไหนเป็นของขวัญนะครับผมเนาะสำหรับปีใหม่นะครับมามาดูกระถางนี้กันนะครับผม กระถางนี้เป็นบอนสีฮกหลงนะครับผมนี่ครับ อ่าเป็นลายสวยมากๆเลยนะครับผมทุกท่านเป็นการคัดไม้สวยมาให้นะครับผมปกติที่ผมขายอยู่ห้าร้อยเจ็ดสิบนะครับผมวันนี้มาจัดโปรเหลือห้าร้อยถ้วนนะครับผมเอาเอาไปเลี้ยงต่อกันเด้อครับสวยๆนะครับผมสำหรับ ใครที่ชอบนะครับผมสิบกว่าต้นนะครับผมทุกท่านคุ้มนะครับผมสำหรับกระถางนี้นะครับผมเพราะว่า เป็นไม้หัวใหญ่นะครับผมเพราะว่าสีสวยมากๆเลยนะครับผมมอบของขวัญปีใหม่ก็ ให้ผู้รักผู้ใหญ่กันเหมาะนะครับผมสำหรับกอนี้นะครับ มาชมบอนสีฮองเฮากันนะครับผมซึ่งอันนี้เป็นไส้ใหญ่ไส้แม่พันธุ์เลยเด้อครับผมนี่ครับ นี่ใบใหญ่กว่าฝ่ามืออีกนะครับผมสำหรับกระถางนี้นะครับผมมีอยู่ สำหรับกระถางนี่มีอยู่สามต้นใหญ่นะครับผมเนาะเป็นไซแม่พันธุ์นะครับใบใหญ่มากๆเลยนะครับผมจะขายอยู่ที่จะขายอยู่ที่ห้าร้อยเท่านั้นนะครับผมปกติกระถางนี้จะขายอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบนะครับผมอันนี้เอาไปอยู่ที่ห้าร้อยถ้วนนะครับผม นี่ครับแล้วก็มีอีกกระถางหนึ่งนะครับที่ เป็นไซส์ใหญ่ขึ้นมาอีกนะครับสำหรับบอนสีของเรานะครับผมนี่ครับ สำหรับกระถางนี่นะครับผมมีจำนวนต้นเยอะนะครับผม สำหรับกระถางนี่ก็เป็นไซส์ใหญ่เหมือนกันนะครับผมเนาะปกติอยู่ที่เจ็ดร้อยกว่าบาทนะครับผมทุกท่านเพราะว่ามีสิบกว่าต้นนะครับผมปกติกระถางนี้นะครับผมจะขายอยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบนะครับผมเอาไปอยู่ที่หกร้อยห้าสิบนะครับ คุ้มนะครับผมเพราะว่ามี เป็นสิบกว่าต้นเลยนะครับผมทุกท่านนี่ครับสำหรับกระถางนี้นะครับอ่าลองดูแล้วกันนะครับผมชอบกระถางไหนเป็นพิเศษกะ ทักมาได้เลยนะครับผม อ่าวันหน้าอยากให้จัดโปรตัวไหนอีกก็พิมพ์คอมเมนต์มาในเด้อนะครับผมผมมีคงก็จะจัดให้นะครับสำหรับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี้ขอให้ทุกท่านนั้นมีความสุขนะครับเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ